สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงหลังประมาณสักห้าโมงเนาะหลังเลิกงานนะคะ ก็ ว่าจะ เก็บอะโวคาโดปีนี้ต้นแรกนะคะ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะนะคะ ค่ะก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ในการเก็บนะคะ ค่ะจะมีตะกร้ออันตัวนี้นะคะ ที่ต้อง ไอ เก็บ ผลนะคะ แล้วก็ย่าม ย่ามนี้นะคะ ย่ามที่ต้องใช้ใส่ผลไม้เวลาขึ้น ต้นนะคะ แล้วก็บันได อันนี้ค่ะมีได้นะคะ นะคะ อันนี้บันไดด้วยนะคะ ค่ะจะไล่เก็บอ่าต้นนี้นะคะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ อันนี้แก่จัดแล้วนะคะ นี่นะคะ คือวิธีการดู อะโวคาโดเนี่ย เวลา ลูกค้า บางครั้งซื้อแล้วก็เจออันที่แบบ บ่มแล้วก็ไม่สุกสักที เวลาสุกแล้วข้างในจะขมเนี่ยค่ะ สาเหตุเพราะว่า เก็บช่วงเวลาที่ยังไม่แก่นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูง่ายๆก็คือจะมีขาวๆแบบนี้นะคะ โอเค ต้นนี้ จะไล่เก็บไม่รู้ว่าจะได้กี่กิโลนะคะ ลูกสวยนะคะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ช่วงนี้พันธุ์พื้นเมืองจะออกนะคะ บางต้นนะคะ แต่บางต้นยังยังไม่แก่นะคะ มีหลายต้นค่ะ อันนี้ต้นนี้ใช้วิธี ไม่ขึ้นนะคะ เอาตะกร้อนะคะ เก็บนะคะ โอเค ก็เก็บแบบนี้นะคะ เวลา ซื้อมาลูกค้าซื้อมาแล้วจะไม่ช้ำนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้วิธีเก็บ อะโวคาโดนะคะ ต้องไม่หล่นใส่พื้นนะคะ ถ้าหล่นใส่พื้นปุ๊บ พอเวลา สุกเนี่ยมาตรงนี้ค่ะ ข้างในมันจะเน่าแล้วก็จะดำนะคะ โอเคนะคะ จะทยอยเก็บเรื่อยๆนะคะ เวลาเก็บเนี่ย อย่าพยายามให้มันตกพื้นนะคะ อันที่ตกพื้นเนี่ยไม่ไม่สมควรที่จะเอาไปขายนะคะ เอาไปไว้เชื้อมันเล็กหรือว่าไว้กินก็ได้นะคะ ถ้าเก็บแล้วมีตกลงแบบนี้นะคะ ไม่ควรเก็บให้ลูกค้าซื้อนะคะ ค่ะ อันนี้เก็บได้เต็มย่ามแล้วนะคะ เราก็ต้อง เอามาเทใน ต้องรองผิวไว้แบบนี้นะคะนะคะ เพราะว่าเราต้องดูเราต้องเอา ตัดขั้วนี้ออกก่อน ถ้าตกลงมาพื้นแบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ควรเก็บให้ลูกค้าไข่นะคะ เพราะว่ามันอะโวคาโดเนี่ยตกลงมาปุ๊บ มันจะมีการช้ำทันทีเลย เพราะมันเป็นผลไม้ที่เปลือกเปลือกนิ่มนะคะ นะคะ ไม่ใช่เปลือกแข็งนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเอามาตัดขั้วก่อนนะคะ มันต้องมีขั้วทุกอันนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดขั้วออกก่อนนะคะ รอบนี้เป็นรอบแรกนะคะ ก็จะมีหลาย รูทรงนะคะ หลายพันธุ์ ผสมกันนะคะ ค่ะ อันนี้แบบนี้นะคะผสมนะคะ โอเค อ่า อันนี้หนึ่งกิโลจะได้ประมาณสักสองลูก หรือว่าเกินหนึ่งกิโลนะคะ สองลูกนะคะ อันนี้กิโลขายตอนนี้เริ่มที่กิโลละสามสิบห้าบาทนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้กิโลหนึ่งจะมีสามลูกนะคะ จะเริ่มต้นที่กิโลละสามสิบบาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ส่วนอันนี้ ได้สี่ลูกนะคะ อยู่ที่กิโลละยี่สิบห้าบาทนะคะ ไม่ไม่ไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เริ่มแก่ประมาณสักสามต้นนะคะ สนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ เข้าในช่อง แม่กี ดีนี่พาชิมนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ